สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นั้นก็มีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับ สาม กลุ่มเปราะบางที่จะได้รับเงินเยียวยาเดือนละ หนึ่งพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือนค่ะ เช็คชัดๆ สาม กลุ่มเปราะบางใครบ้างเตรียมตัวรับเงินเยียวยา สามพัน บาทนะคะ ไปดูในช่อง Esan Zap วันนี้มีข้อมูลข่าวแซ่บๆมาฝากค่ะ เช็คกันชัดๆนะคะ สาม กลุ่มเปราะบางใครบ้างเตรียมตัวรับเงินเยียวยา สามพัน บาทค่ะเรามาดูกันชัดๆนะคะว่า สาม กลุ่มเปราะบางกว่า สิบสาม ล้านคนที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้มีใครบ้างเตรียมตัวรับเงินเยียวยารายละ หนึ่งพัน บาทเป็นระยะเวลาด้วยกัน สาม เดือนค่ะ จากกรณีครม.นะคะเห็นชอบในหลักการผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ตามพรกหนึ่งล้านล้านบาทค่ะมาตรการการช่วยเหลือเยียวยากลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะสำหรับกลุ่มเปราะบางที่ได้รับเงินเยียวยาตามมาตรการดังกล่าวประกอบด้วยค่ะ หนึ่งนะคะ เด็กแรกเกิดถึง หก ปีค่ะจากครัวเรือนยากจนจำนวนกว่า หนึ่งล้านสี่แสนรายค่ะ สองนะคะ ผู้สูงอายุค่ะ อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะจำนวนกว่า เก้าล้านหกแสนรายค่ะ และ สาม ค่ะ ผู้พิการนะคะสำหรับผู้พิการที่ถือบัตรผู้พิการนะคะจำนวนกว่า สองล้านรายค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ รวมกลุ่มเปราะบางทั้งหมดจำนวนกว่า สิบสาม ล้านรายค่ะ โดยจ่ายเงินเยียวยารายละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ เพิ่มเติมจากเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เพิ่มเติมจากเบี้ยความพิการ และเพิ่มเติมจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เป็นระยะเวลา สาม เดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่สำหรับการจ่ายเงินเยียวยา งวดเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ให้นำมารวมจ่ายพร้อมกันกับงวดเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ จำนวน สองพัน บาท และจ่ายงวดเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีก หนึ่งพัน บาทค่ะ Esan Zap ยินดีกับพี่น้องกลุ่มเปราะบางทั้ง สาม กลุ่มนะคะ เตรียมตัวรับเงินได้เลยค่ะ และขอให้ปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดในครั้งนี้นะคะ Esan Zap ขอเป็นส่วนหนึ่งและให้กำลังใจทุกๆคนก้าวเดินไปพร้อมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงคะ ข้อมูลดีๆที่นำมาฝากวันนี้ถูกอกถูกใจไหมคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของช่องค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมานำเสนออะไรบ้าง เดี๋ยวคอยติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ